ครับนนไทยรถไถมือสองบ่าวจงพาเลาะสวัสดีครับอุ้ยแรงๆครับพี่น้องครับหาโมงแรงครับอ่ะ มานำเสนออีกหนึ่งคันครับ Honda Click i ครับอุ้ยไม่ครับไม่แน่พี่น้องครับ เมืองล้ออย่างครับเมือง ดอกอย่างยั่งยั่งยั่งอยู่ครับนี่ <laughs> ล้อแม็กนะครับร้อยสิบร้อยสิบ ร้อยสิบครับนี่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 อ่ะ ไฟออกทุกจุดเด้ออ่ะเดี๋ยวผมเปิดไฟเลี้ยวเบิ่งครับ โอ้ยวัยรุ่นเขาครับนี่ อ่ะ ไฟเลี้ยวออกนะครับไฟหน้าก็ติด มีเล่มเด้อรถมีเล่มครับพร้อมชุดโอนเลย เออโอ้สีสันครับ ว่ามันออกไม่หมดนะครับรถคันนี้ประมาณสิบปีแต่ว่าใช้งานน้อยมาก รถหลวงพ่อครับ <laughs> รถหลวงพ่อรถหลวงพ่อ อ่า อ่าเดี๋ยวผมสตาร์ทเดี๋ยวผมปิดเครื่องสตาร์ทเดี๋ยวเบิ่งครับ สตาร์ทมือยังติดเด้อ อ่าเดี๋ยวปิดก่อน เราสตาร์ทให้ดูครับ เห็นป่ะครับสตาร์ทติดตึมครับ ของแท้ครับของแท้ครับเอ้ย ของแท้ๆเลย เบิ้งได้แม็กนี่ครับเบิ้งดอกยางพี่น้องเบิ้งเบิ้งเห็นป่ะครับดอกยางยั่งๆอยู่ครับนี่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  อ่ารถหลวงพ่อครับรถหลวงพ่อรถวัดครับ <laughs> ใช้งานน้อยมากครับนี่ภาษีเปิดหกเจ็ดครับต่อทะเบียนได้ครับนี่นี่ ต่อได้ต่อได้ โอเคนะครับเดี๋ยวแจ้งราคาครับ